ครับพี่น้อง smooth มากๆพี่น้องดูสิ แบบดูสิแบบ เนี่ยเพื่อสุขภาพที่ดีเลยนะ สายวีแกนสาย มังสวิรัติสายเจเนี่ยชอบเลยนะผมเจไม่เจก็ทานได้นะ สายเพื่อสุขภาพเนี่ยมันแบบดีมากเลยมัน smooth มากนะครับ10กว่าใบพัดเชียวนะ เครื่องตรงนี้ถือว่าคุ้มนะ ผมได้ในราคา 700 บาทนะผม จริงๆมันราคามากกว่านี้นะครับผมลองไปหาซื้อดู
ลืมบอกไปว่ายี่ห้อนี้เป็น dlt-afel หรือว่า a f e n เปล่าก็ไม่รู้นะ อ่านผิดอ่านถูกยังไงขออภัยเนาะคอยกับ ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษปานใดนะใครรู้ก็มาคอมเมนต์บอกในเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณนี้ โอเคนะ ลองไปซื้อดูยี่ห้อนี้นะครับ ใช้ดี พี่น้อง เดี๋ยวเราจะมารีวิวเครื่อง เขาเรียกว่าเป็นเครื่องปั่น น้ำนม น้ำธัญพืชเนาะไม่ว่าจะเป็น มันก็ทำได้หลากหลายเมนูนะครับผมอย่างที่บอกไปก็ทำเป็นน้ำเต้าหู้ทำเป็นน้ำนมถั่วนะผมเราสามารถทำน้ำนมถั่ว ธัญพืชได้ทั้งหมดเขาเรียกว่า มากมายเลยผมปั่นที่หนึ่ง10กว่าชนิดแน่ นะครับผม10กว่าชนิดก็จะมีอะไรลูกเดือย ถั่วดำถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วแดง เมล็ดมะม่วงหิมพานต์ถั่วอัลมอนด์นะครับผมแล้วก็เป็นพวก งาดำงาขาว เป็นแบบนี้ถั่วเหลืองอะไรก็ว่าไปนะครับผม แล้วก็ เขาเรียกว่าถั่วลันเตามันมีมากกว่านี้ ทีนี้ผมอยากจะบอกว่าจากที่เราใช้จากประสบการณ์จริง จะบอกว่าสินค้าตัวนี้ผมซื้อมานานละ นะครับผมก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปก็คือเขาบริษัทเขาทำมาดีนะเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยเขาก็จะห่อหุ้มมาให้อย่างดีเลยนะผมซื้อในราคาประมาณ 700-800นะครับผมมันก็ราคาจริงๆมันราคา1,000 กว่าบาทนะครับผมเขาก็จะมี ฟองน้ำแบบนี้มาให้เนี่ยดูสิใช้จริงเห็นไหมใช้จนแบบมันเป็นงี้แล้วนะครับผมแล้วก็มีปลั๊กไฟสายแบบนี้ให้เรา นะครับ ทำไมถึงบอกว่าตั้งแต่ที่ใช้ มาหลายรุ่น แล้วประทับใจรุ่นนี้คือรุ่นนี้มันมีข้อดีคือเหมือนกับ เขาเข้าใจ การทำงานแล้วก็เข้าใจในเรื่องของการเขาเรียกว่าการใช้งานเนาะเมื่อก่อนที่ผมซื้อจะเป็นเครื่องแบบนี้แหละเหมือนกันแต่ตรงเนี้ย นะครับผมคือเขาจะไม่มีแบบนี้ มันจะเป็นเรียบไปเลยแล้วทีนี้เวลาเราล้างเนี่ย เราล้างไปปั๊บเนี่ยมันจะน้ำก็จะเข้าปลั๊กแล้วก็จะเกิดการช็อตได้แต่ตรงนี้มันเป็นการกั้นให้กับเราซึ่งว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะครับผมซึ่ง ต้องบอกว่าประทับใจแล้วจะบอกว่าไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทนี้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ ไม่ได้เป็นตัวแทนอะไรแต่เป็นผู้บริโภคที่ว่าใช้จริงแล้วมาบอกต่อนะครับผมตัวนี้จะอยู่ที่ 1,500 นะผมแต่ว่าผมจะปั่นอยู่ที่ประมาณ1 ลิตรก็คือ 1,000 ml นะครับผมประมาณนี้นะ ก็ทานได้ประมาณสัก 4-5 คนเลยทีเดียวนะครับผมจริงๆอยากจะบอกว่าถ้าเราปั่นน้ำข้าวโพดน่ะ สมมติว่าน้ำข้าวโพดเรา ใส่แค่ 800 ก็พอ เพราะว่าน้ำมันจะเพิ่มขึ้นมาอีกนะ บอกไว้ ผมไม่เคยปั่น สมมติว่าปั่น 1,300 น่ะ จริงๆไม่ค่อยแนะนำให้เอาสูงสุดเท่าไหร่ เพราะว่าต้องไว้เวลาเครื่องมันปั่นด้วย มันก็จะเพิ่มขึ้น มันจะขึ้นไปข้างบน แต่ตรงนี้มันจะดีอย่างหนึ่งคือเวลาเราปิดฝาไปปั๊บ เวลาเราปิดฝานะครับผม คือมันจะขึ้นมาก็จริง แต่ว่าฝาของเขาออกแบบมาดีเห็นไหม มันจะเป็นร่อง ซึ่งต่างจากกับแบรนด์ตัวอื่นแบรนด์อื่นนะครับผม มันจะมีร่องทีนี้ว่าพอมันน้ำมันขึ้นมาปั๊บมันก็อยู่บนนี้นะครับผมมันก็ไม่ทะลักถ้าเราใส่น้ำปริมาณ ที่มันพอดีนะ ผมไม่ได้ค่อยแนะนำให้ใส่ประมาณพัน 1,300 1,200 1,300เท่าไหร่หรอกนะครับผมเลยนิดๆได้พันกว่าบาทพันนิดๆได้1,100ได้ จำไว้เลยว่าน้ำข้าวโพด <coughs> สมมตินะน้ำข้าวโพด สมมติว่าเครื่องมันอยู่ที่ 1,000ใส่แค่ 800 ก็พอ เพราะว่าน้ำข้าวโพดมันจะออกมาอีกมันจะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเป็นพวกปั่นนมถั่วมันก็จะอยู่เท่าใดเท่านั้นนั่นเองนะผม สามารถปั่นซุปข้าวโพด ฟักทอง มันเทศนะครับผม ต้มข้าวต้มนะครับผม แล้วก็ต้มน้ำธรรมดา ตัวนี้จะเป็น option ที่แบบ เขาเรียกว่า ล้างในตัว มีการล้างในตัว แล้วก็มีการปั่นน้ำซุป ปั่นน้ำผลไม้แบบร้อนและแบบเย็นนะครับผมในตัวเดียวกันนะผม แต่ส่วนใหญ่ผมจะปั่นพวกน้ำนมถั่วเหลืองนะครับผม แล้วจะมาบอกว่าเวลาเราทำความสะอาดเข้าไปนะครับผม คือตรงนี้มันไม่ติดเนี่ยมันไม่ติดกัน ผมชอบตรงที่ว่ามันไม่ติดเลย มันไม่มีรอยติดเหมือนแบรนด์อื่นนะครับผม ผมรู้สึกว่าผมประทับใจ แต่ใบมีดเขาอะจับดูมันก็มีความคมๆนิดๆ อันนี้ประมาณ 16 ใบพัดนะครับผมทำไมถึงบอกว่าเวลาซื้อเครื่องปั่นเนี่ยให้เลือกใช้ใบพัดที่มันเยอะ 4 ใบพัดนี่ยังไม่ work เท่าไหร่นะครับผมที่ผมรีวิวก่อนมานั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าอันนี้ประทับใจ นะครับผม คืออะไร 16 ใบพัดเวลาปั่นมันจะละเอียดและ smoothie มาก มากๆเลย แล้วก็ขั้น พวกปั่นนมถั่วอะไรมันมีความเป็นสุขภาพเนาะมันมีความ work อ่ะมันมีความที่แบบ perfect บอกว่ารุ่นนี้ถ้าใครอยากสนใจต้องการนะ บอกเลยว่ารุ่นนี้ดีมากๆนะครับผมแต่ว่าสามารถกด สั่งซื้อได้ใต้ลิงก์เนาะประมาณนี้ได้นะครับผมประมาณนี้ผมว่า เป็นเครื่องปั่นที่ดีเนี่ยผมใช้มานานแล้วนะ ใช้มาประมาณ 2 เดือนกว่าแล้วนะครับผม ปั่นทุกวัน นะผมปั่นแทบทุกวันเครื่องดีมากๆเนี่ย นะผมเครื่องดียอมรับว่ารุ่นนี้ที่ผมเจอยังไม่มีข้อบกพร่อง ใช้รุ่นอื่นมาบอกเลยว่าเชียร์ผมขอเชียร์รุ่นนี้จริง ขอเชียร์รุ่นนี้จริงๆหลังจากที่ใช้จริงเนี่ยใช้จริงแล้วถึงบอกต่อถึงได้บอกว่าเนี่ยดูฟองน้ำผมแล้วกันนะ แล้วเวลาเราปิดฝาเราก็ต้องปิดให้อย่างนี้นะครับผมมันก็จะ เครื่องก็จะทำงานเนาะประมาณนั้นนี่ ลองไปซื้อใช้ดูกันนะครับผมเป็นยี่ห้อ dlt-afel นะครับผม นะครับ
ปุ่มเวลาเราเสียบปลั๊กเราจะกดเปิดใช่ไหมผมคือเราต้องปิดฝาก่อนนะครับผมถ้าไม่ปิดฝาเครื่องก็ไม่ทำงานต้องปิดฝาให้ตรงล็อกของเขาด้วยนะครับผมเครื่องถึงจะทำงานเนาะปุ่มแรกเดี๋ยวเรา เครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องที่แบบว่าทำน้ำเต้าหู้น้ำนมถั่วเหลืองน้ำนม5สีตุ๋นน้ำนมข้าวโพดได้เลยนะครับผมปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่มทำน้ำเต้าหู้ นะครับผมน้ำเต้าหู้น้ำข้าวโพดทำได้เลยนะครับผมถ้าเป็นฟักทองก็เป็นปุ่มที่2ได้ ปุ่มฟักทองพวกมันปุ่มที่2หรือว่าปุ่มที่3ได้เหมือนกันคล้ายๆกับซุปแต่ส่วนใหญ่อันที่3ที่จะเป็นเหมือนซุปมากกว่าคล้ายๆกับ ซุปเห็ดซุปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมปุ่มที่4จะเป็นการอุ่น การอุ่นก็คืออุ่นพวกอุ่นน้ำคือแบบว่าสามารถต้มน้ำได้นะต้มน้ำ ได้นะครับผมปุ่มนี้ ปุ่มนี้เป็นพวก เขาเรียกว่าเหมือนอาหารเสริมอะ อาหารเสริมอาหารพวก ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะแต่บอกว่าไม่ค่อยชัวร์ปุ่มเนี้ย เหมือนกับสมูทตี้เหมือนกับ แต่ที่ผมเข้าใจนะปุ่มที่2 3 4เนี่ยปุ่มที่2 3กับ5เนี่ยไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ นะครับผมไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ ทีนี้ก็เลยผมกะว่าถ้าเป็นพวกทำน้ำถั่ว ทำน้ำข้าวโพด น้ำข้าวโพดก็ยังจะใช้แบบเป็น ปุ่มที่2ก็ได้ ตามหลักที่ผมเข้าใจนะ
ปุ่มที่สาม
จะคล้ายแบบเหมือนกับว่าความเหนียวความหนึบผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกมันซุปฟักทองซุปอะไรอย่างนี้อันนี้ตามความเข้าใจของผมนะเขาบอกไปแล้วผมไม่ค่อยชัวร์ปุ่มที่2 3กับ5ไม่ชัวร์นะผมปุ่มที่4คือเป็นการต้มน้ำเป็นการอุ่น เหมือนอุ่นอาหารหรือว่าต้มน้ำเปล่าไว้กินกาแฟได้อะไรได้นะครับผม ประมาณนี้ปุ่มที่5นี่ก็คือนั่นแหละอย่างที่บอกไม่ค่อยชัวร์2 3 5นี่ไม่ค่อยชัวร์นะเน้นย้ำว่าไม่ค่อยชัวร์แต่มันสามารถ ถ้าผมจะทำน้ำข้าวโพดอาจจะเป็นปุ่มที่2ลองดูกันนะครับผม ปุ่มนี้จะเป็นการปุ่มทำน้ำผลไม้ปั่น ไม่ร้อนนะน้ำผลไม้ปั่นปุ่มที่6อ่ะปุ่มทำน้ำผลไม้ปั่น ปุ่มที่7เป็นปุ่มทำความสะอาดตัวเครื่องปุ่มที่7เป็นการทำความสะอาดตัวเครื่องปุ่มที่5เป็นการรักษาอุณหภูมิของน้ำให้มันคงที่ให้มันร้อนคงที่นะครับผมโอเค เราจะเอาถั่วใส่เข้าไปถั่วนี้ไม่ต้องแช่นะครับผมใส่ไปอย่างนี้เลย ผมเอาน้ำใส่ อันนี้น้ำถวายน้ำพระมันเหลือนะครับผมก็เลยมาใส่นี่เลย ผมจะ ใส่ไปประมาณ800นะ800ลิตรไหมพอเราเปิดพอเราเสียบปลั๊กปั๊บมันจะขึ้นแบบนี้เป็น E1 เครื่องไม่ทำงานนะผมพอเราปิดฝาเข้าไปปั๊บ มันเหมือนเป็นแม่เหล็กดูดกันนะครับผม ปึ๊บ จึ๊บไหมมันก็จะหายไปสัญญาณก็จะหายไปนี่ผมจะเปิดแล้วนะ จึ๊บ เปิดแล้ว อันนี้จะขึ้นบอก57องศา มันจะต้องไปจนถึง100องศาเมื่อครบ100องศาเครื่องมันถึงจะทำงานนะครับผมมันจะต้องให้อุณหภูมิที่ได้100องศาก่อนมันถึงจะทำงานได้นี่คือเป็นการทำ น้ำที่ทานนะผมถ้าไม่ถึง100องศาจะไม่ทำงาน นะครับผมทวนให้อีกรอบหนึ่งกดเปิด เลือกเมนู เลือกเมนูเสร็จแล้วที่กระพริบแล้วก็กดทำงานปุ๊บอีกรอบหนึ่งมันก็จะขึ้นแบบนี้ให้นะครับผมสมมุติว่าถ้าเราเปิดเครื่องมาปั๊บเราจะกด1เหมือนกันทำน้ำเต้าหู้เสร็จแล้วเราจะตั้งเวลาเป็น1ชั่วโมงปุ๊บ1ชั่วโมงแล้วเราก็กดเปิดอย่างนี้แค่นี้ก็จบนะครับผมอีกรอบหนึ่ง นะครับผมเหลือ1ชั่วโมงแล้วเครื่องถึงจะทำงาน ให้เครื่องมันหยุดหายกระพริบนะเอาอีกรอบหนึ่งเพราะว่าบางท่านก็อาจจะงงเหมือนผมนะครับผมเพราะว่าผมใช้มาหลายๆเครื่องสุดท้ายเขาก็ต้องมาถามผมอีกรอบหนึ่งเนาะ กดปิด กดเปิด เลือกเมนูเลือกเมนู1สมมุตินะ1เสร็จแล้วกดตั้งเวลา ทางด้าน ซ้ายมือกดปุ๊บ1ชั่วโมงปั๊บพอมันกระพริบแบบนี้ปั๊บกดปุ่มปิดอีกรอบหนึ่ง เป็นการเปิด นะพอเปิดปั๊บเนี่ยเครื่องจะหายไปเสร็จแล้วก็จะขึ้นแบบนี้ให้1ชั่วโมงแล้วเราก็รอไปอีก นะครับผมรอเครื่องทำงานเลยนะครับผมโอเคนะโอเคนี่ผมจะทำงานละ พี่น้องเสร็จแล้วนะ นี่ smooth มากดูสิ มัน10กว่าใบพัดไง16ใบพัด นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ10ครับพี่น้อง smooth มากๆพี่น้องดูสิ แบบดูสิแบบ เนี่ยเพื่อสุขภาพที่ดีเลยนะสายวีแกนสาย มังสวิรัติสายเจเนี่ยชอบเลยนะผมเจไม่เจก็ทานได้นะสายเพื่อสุขภาพนะมันแบบดีมากเลยมัน smooth มากนะครับ10กว่าใบพัดเชียวนะเครื่องตรงนี้ถือว่าคุ้มนะผมได้ในราคา700 บาทนะผมจริงๆมันราคามากกว่านี้นะครับผมลองไปหาซื้อดู